19 นาฬิกาก็จะทำการเปิดประชุมนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ทักทายสมาชิกกัน เรื่อยๆนะฮะก็หลังจากที่ท่านบุรพงศ์ ส่งไลน์มาเกี่ยวกับเรื่องของ ลิงก์เข้านะฮะก็ส่งต่อไปยังสมาชิกอีกทีหนึ่งบางคนก็ไม่อ่านในไลน์กลุ่มก็เลยส่งเบิ้ลเข้าไปในส่วนตัวนะฮะแล้วก็โทรตามสมาชิกเมื่อสักครู่น้องเล็กก็โทรไปแต่ไม่รับสายก็เห็นน้องเล็กเข้ามาแล้วก็สบายใจไปนะครับส่วนพี่เจริญรักษ์อยู่ระหว่างการเดินทาง กำลังเดินทางกลับขอนแก่นก็เลยบอกว่าไม่สะดวกที่จะเข้าซูมเอาไว้งวดหน้าแต่งวดหน้าก็มีการคุยกันแล้วว่าอาจ จะงดไม่ต้องประชุมซูมละนะเราน่าจะเจอหน้าเจอตากันไปเลย อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งท่านเลขาประยูรท่านก็บอกว่าคงจะต้องกลับไปใช้ที่โคสะกันเหมือนเดิมแต่ข้อมูลบอกว่าหนูดีอาจจะลาออกแล้วอาจจะต้องไปดีลกับคนใหม่ปกติหนูดีจะดูแลเราในเรื่องของการประชุมที่โคสะนะฮะ ก็น่าจะเริ่มกันในสัปดาห์ที่2ของเดือน นะครับก็เริ่มสัปดาห์ที่2ของเดือนธันวาคมเลยแต่เห็นบอกว่ามีเรื่องของแอนไนท์ซึ่งถ้าเรา เปลี่ยนแผนในเรื่องของเรารับสมาชิกที่เป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยงาน คำว่าแอนไนท์อาจจะเปลี่ยนไปนะท่านผู้ว่าสมชายว่ามันงานจะเปลี่ยนเป็นยังไงเพราะคำว่าแอนไนท์สมัยก่อนเราถูกใช้มาเพราะว่าเรามีแต่โรเทเรียนที่เป็นผู้ชายก็เลยมีงานแอนไนท์แต่คราวนี้เรามีโรเทเรียนที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
อืม
ชื่องานน่าจะเปลี่ยนนะท่านนะ
ครับ บางที่เขาก็ใช้อะไรล่ะโรตารี่สัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ เป็นงาน
หรือ Family Family Rotary Family อย่างเงี้ย
Rotary Family มันใช่ cover ทีนี้การเก็บ
โรตารี่ Family ก็มันก็ cover หมด
น่าจะแจ๋วกว่าแต่การเก็บค่าสมาชิกสมัยก่อนเราประชุม
ก็หลานเขา โคสะเดียวกัน
แอนไนท์เนี่ยเราก็คือเราไม่เก็บแอนกรณีที่เป็นสุภาพบุรุษเราก็คงจะใช้เงื่อนไขเดียวกันคือไม่เก็บสุภาพบุรุษอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ใช่
ยกตัวอย่างสมาชิกผู้หญิงมีสามีไปร่วมงานก็ไม่ต้องจ่ายค่าลงทะเบียน
อ่าใช่
ก็ น่าจะเป็นเงื่อนไขแบบนั้นสวัสดีท่านเลขาประยูรนะฮะเห็นเข้ามาแล้ว
ออกมาแล้วเมื่อกี้เข้ายากเหลือเกิน
โอเคก็เลยทักทายกันไปเรื่อยๆเพราะว่ามันยังไม่ทุ่มหนึ่งก็เลยคุยกันเรื่องทั่วๆไปอยู่ครับ ก็เลยคุยถึงท่านประยูรว่า คงจะคุยกันว่าน่าจะเป็นโคสะแล้วล่ะนะในเดือนหน้านะท่านนะ
เอาได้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 
โคสะนี่น่าจะโอเคแล้ว โรงแรมเก่า โรงแรมเดิม
อันนี้มัน เรื่องที่ว่าจะจัดปีใหม่เนี่ย เพราะว่ามันเป็นปีใหม่
ครับ
ก็ถือโอกาสฉลองปีใหม่ก็คงค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเก็บ
อ๋อถ้าเป็นรูปแบบของงานปีใหม่ก็
มัน ไม่แอนไน เอาไว้เดือนต่อไปก็เป็นแอนไนท์
อ๋อแต่เป็นงานปีใหม่ก็คือลงทะเบียนทุกคน จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็คิดเป็นลงทะเบียนไป
ครับครับครับเพราะว่า ใช่ครับ
แล้วเอาของมาจับรางวัลกัน
ครับมันจะ ใช่ถูกต้อง
ก็คือต้องปักหมุดไว้ก่อนเป็นตุ๊กตาว่าเราจัดแต่ถ้าจะ cancel อะไรก็ค่อยการประชุมค่อยมีการเปลี่ยนแผนก็ค่อยว่าแต่ว่าเราปักหมุดด้วยเลยว่าเราเตรียมการที่จะจัดงานปีใหม่กันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ได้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  ใช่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 
เบื้องต้นเราก็อาจจะเป็นตุ๊กตาเป็นโรงแรมโคสะชั้นสองไอ้ตรงสระว่ายน้ำ ที่เดิมที่เราเคยจัดบ่อย
ถูกต้อง มันโล่งดีโล่งดี
ๆบงดีเนาะก็ประมาณนั้นเนาะท่านนะ
แล้ว แล้วมันห่างนั่งกันห่างกันดีไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวก็ถามสมาชิกก็แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ก็ใจ ก็ปีละก็2 ปีแล้วไม่ได้จัดแล้วก็
<laughs>
ที่จะจัดก็จัดไม่จัดก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องจัด
ก็คือถ้าเป็นไปได้ผมอยากตั้งประธานจัดงานด้วยผมอยากให้ท่านอดิเรกเป็นประธานจัดงานเนื่องจากเหมือนกับว่าเรายังไม่มีปาร์ตี้เลี้ยงอำลาตำแหน่งท่านเลยช่วงรอยต่อของการช่วงนั้นท่านก็โควิดเราก็ประชุมซูมกันตั้งแต่สมัยท่านอดิเรก ช่วงท้ายๆ ท่านอดิเรก
ก็ต้องถามท่านอดิเรกดูว่าท่านพร้อมที่จะรับถ้ารับก็
คือเผื่อให้ท่านเป็นประธานจัดงานเพื่อที่จะเป็นลาตรีอำลาตำแหน่ง <laughs> ด้วย
แล้วแต่ท่านก็ลองคุยดูจ้ะคุยกับนายกไอ้อดีตนายกด้วย
<laughs> ครับ
คุยได้ก็ขอร้องท่านว่าในเมื่อท่านลงแบบมันก็ติดโควิดเนาะก็ไม่ได้จัดอะไรเลย
ใช่ใช่จริงๆตอนลงมันต้องมีงานลงนะฮะมีงานลงมีงานรับ
ก็ถือโอกาส ก็
ก็เลยเอาถือโอกาสวันปีใหม่นี่แหละจะได้มีงานลงงานรับ
โอเคก็ถามดูถามก็ลองปรึกษาดูขอ
<laughs> ครับ
ถามท่านดูว่าท่านพร้อมที่จะรับไหมแล้วก็พอดีก็เป็นการ เลี้ยงอำลาที่ไม่ได้อำลาตอนเป็นนายกนะ ก็ว่าไปนะแล้วแต่
ใช่
ถ้าท่านรับก็โอเคถ้าไม่รับก็ค่อยหาประธานใหม่
ผมไปประชุมซูมกับหลายๆที่ตอนนี้ก็เขาเริ่มกลับมาเป็นการประชุมปกติกันแล้วนะครับอย่างบางรักที่ผมประชุมร่วมเขาก็บอกว่านั่นคือนัดสุดท้ายที่เขาจะประชุมกันแล้วก็ต่อไปก็เป็นโรงแรมเหมือนเดิมกลับมาเริ่มบรรยากาศกลับมาเข้าสู่บรรยากาศปกติเพราะว่าหลายคนก็เริ่มที่จะสามเข็มกันแล้วสองเข็มสามเข็มกันแล้วผมว่า
ก็เห็น
แต่พอน้องลิซ่าติดก็มีความเสียวๆอยู่ว่าเออมันก็ยังโควิดมันยังไม่หมดจากประเทศไทยหรือจากโลกใบนี้ นะครับมันก็เลยทำให้เราเองก็คงต้องกังวลอยู่บ้างไม่มากก็น้อยไม่ใช่ว่าแบบสบายใจไปเลยทีเดียวเพราะอย่างขอนแก่นอย่างเมื่อวานตัวเลข113อย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นตัวเลขที่ถือว่าสูงเราติดอันดับหนึ่งของภาคอีสานอยู่อะฮะ ซึ่งก็ยังงงๆอยู่คือที่อื่นเขาลดกันแต่ขอนแก่นมันยัง <laughs> โผล่มาร้อยกว่ามีวันหนึ่ง60กว่าประทับใจอยู่วันหนึ่งปรากฏว่าดีดกลับมาอีกแล้วนะครับแม่นะครับ
เข้าใจนะว่าลิซ่าเขาไปแสดงเนี่ยมันเป็นคอนเสิร์ต
ใช่
คนมันเป็นหมื่นๆน่ะนะ
อ่า
แล้วส่วนมากก็ไม่ได้ ค่อยใส่แมสกันเท่าไหร่แล้วก็เวลาเขาร้องเขาก็จะเต้นเขาจะเฮฮามันก็จะน้ำลายกระจาย
ใช่เหงื่อออกบ้างอะไรบ้างถอดหน้ากาก
อันนี้โอกาสติดมันมีแน่นอน
อืม
มันเยอะคนมันเยอะ ของเรามันคงไม่ถึงหรอกสามอย่างมากก็30-40 คนนะตีเต็มที่สี่
อ่า
ให้มากที่สุดก็40ถ้า ระดมได้ก็ประมาณ40คน ก็ลองดูดิ
ครับ
เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะจัดหัวมันจะแพงอ่ะ ตกหัวหนึ่งก็ประมาณ400 กว่าบาท500แล้วมันจะเหลืออะไรเก็บ500ก็ไม่พอแล้ว
ก็เลยงดฟรีงานหนึ่ง
ก็ถือว่าไม่เป็นงานเฉลิมฉลองปีใหม่กันแล้วกัน
ครับ
แอนไนเอาไว้คราวเดือนต่อไปก็จัดแอนไนปกติ เพราะว่าอันนี้เราก็จะจัดปีใหม่แล้วก็ ค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะมันเป็นบุฟเฟ่ก็รู้อยู่แล้วบุฟเฟ่นานาชาติ
พอดี ท่านประยูรพอดีท่านสมชายมีธุระด่วนเราเลยจะเข้าประชุมเร็วนิดนึงเลยแล้วกันเนาะ
ตอนนี้มีกี่คนแล้วเนี่ยฮะมี5 คนเหรอ
ครับเพราะ
น้องแก้วเข้ามาแล้ว
เจ็ดเจ็ด
สมัคร เกียนเหรอ
พอดีท่านสมชายก็มีธุระต่อก็เลยว่าจะเริ่มสตาร์ทเข้าวาระเลยดีไหมฮะ
ก็แล้วแต่ครับก็
รออีกสัก5 นาทีก็ได้
อ๋อรอ 5 นาทีเนาะงั้นคุยกันไปเป็นวาไรตี้ก่อนถามสารทุกข์สุขดิบกัน
รอ เพราะว่ามันน้อยอยู่มันพูดไปก็เราก็เดี๋ยวคนเขาเข้ามาทีหลังอีกเดี๋ยวก็ต้อง
<laughs> อ๋อ งั้นรอ
มารีวายอีก เสียเวลา รอได้ก็รอไม่เป็นไรหรอก
ครับ
เราประชุมซูมนี่เรา เวลาเราก็ตั้งไว้อะ 2 ทุ่มแต่มัน 2 ทุ่มครึ่งก็ได้ไม่เป็นไรหรอกอยู่บ้าน
ใช่ไหม ครับ
เสร็จแล้วก็นอนแค่นั้นแหละไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วอยู่ในบ้าน มันไม่มีธุระอะไรแล้ว เป็นไงน้องแก้วครับสบายดี เสียงหน่อย
หมายถึงน้องเล็กหรือเปล่าพี่ท่านประยูรหมายถึงใครแก้ว
ทักทาย ไม่ใช่ น้องอะไร
ใครคือแก้ว
เขาชื่อเล็ก
อ๋อชื่อเล็ก
<laughs> ไปเรียกเขาแก้วเขาก็เลยไม่ตอบรับมาสิเออ
โทษที
อ้าว สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่มีท่านประยูรถามไถ่อยู่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะไปจำชื่อใครมาเนาะ
ค่ะ
โอ้
นั่น
เออ
นั่นน่ะสิท่านประยูร
ผมไปจำชื่อผิด
ท่านประยูรคะเราไปทานข้าวแล้วเราก็ไปแจกของไปอะไรกันหลายรอบเลยนะคะท่านไปจำชื่อใครมาเนี่ย
จำชื่อผิด ครับครับ สงสัยผมเพิ่งนอนตื่นฮะ
อ๋อค่ะ
กำลังฝัน
อ๋อค่ะ
ช่วงนี้ ช่วงยังไม่มีใครเข้ามานี่ให้น้องเล็ก ช่วยเล่าหน่อยสิตอนไปบอยทาวเป็นไงบ้างฮะความรู้สึก
พูด
อ๋อ บอยไปบอยทาวน์นี่แบบ ประทับใจมากๆเลยค่ะคือเล็กเล็กเล็กเพิ่งเข้าไป
อืม
ร่วมกับบอยทาวน์ครั้งแรกนะคะไปประชุมไปอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เดินทางไปที่นั่นเป็นครั้งแรก รู้สึกว่า เออ เป็นมูลนิธิที่ดีมากๆเลยอะค่ะแล้วก็พอไปเห็น สถานที่ไปเห็นเด็กๆไปเห็นนู่นนี่นั่นแต่ในความคิดเลยคือ มันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้เหมือนที่เราประชุมกันนะคะว่าจะ น่าจะทำอะไรเพื่อบอยทาวน์ได้มากกว่านี้หมายถึงว่า เรื่อง การจัดการหรือว่าเรื่องการหารายได้เข้าซึ่งพื้นที่มันมีเยอะพอสมควรคิดว่าน่าจะทำประโยชน์อะไรได้มากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อะค่ะ มันแต่ตอนนั้นเราคุยกันมันก็ยังไม่ตกผลึกเนาะคะใช่ไหมคะท่านใช่ก็เลย
อืม อืม
มันน่าจะมีอีกนัดหนึ่ง
อยากเสนอให้ทำอะไรมั่งฮะ
เออจริงๆแล้วเลยคิดว่าถ้ารู้สึกว่ามันยั่งยืนแล้วก็มีรายได้หนึ่งก็เป็นที่ในกลุ่มที่ส่งเข้าไปกันก็คือเรื่องโฮมสเตย์อันเนี้ยน่าสนใจโฮมสเตย์กับพวก เรามีพื้นที่เยอะก็คือเป็นเหมือนโคกหนองนาอะไรอย่างเงี้ยในความคิดเล็กก็คือมันหารายได้ที่เด็กๆจะได้ไม่ต้องไปซื้ออะพวกเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดหรืออะไรที่มันเป็นมาตรฐานหรือว่า
อืม อืม
เป็นระบบมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะนั่นแหละแต่ว่า เลยคิดว่าตัว โฮมสเตย์ก็น่าสนใจแต่มันอาจจะเข้าไป ลึกหน่อยไหมมันหรือว่าเราให้ไปเหมือน เข้าไปเรียนรู้การเกษตรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราเข้าไปประชุมกันก็คือว่าไปเก็บไข่เด็กๆไปเก็บไข่พ่อแม่พาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องเกษตรวิถีชีวิต เรื่องเกษตรเรื่องการปลูกผัก การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ ค่ะเรียกว่าเห็นด้วยคือพื้นที่มันมีเยอะแล้วมันน่าจะทำอะไรประโยชน์อะไรได้มากกว่านี้ในความคิดเล็กอะค่ะ
ครับ
มัน
ใช่
ทิ้งเอาไว้ก็เสียดายแล้วก็พอดีเราพาท่านผอวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นไปด้วยเนาะ ขากลับมาท่านก็ให้คำแนะนำเยอะเลยแล้วตอนนี้คือเรามี
อืม
connection ก็คือว่าเป็นที่วิทยาลัยเทคนิค ถ้าระบบไฟเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านสามารถที่จะเราทำหนังสือแล้วก็ส่งไปที่วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นขอให้เด็กๆที่วิทยาลัยเข้ามาช่วยโดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์ตรงนี้ก็ save ไปได้อีกอะค่ะเรามี connection เรามี connection หลายๆอย่างแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร แต่ความคิดเห็นมันก็เป็นเสียงของคนตัวเล็กๆอะค่ะบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านทำมาแบบไหนท่านก็อาจจะเคยชินแบบนั้นท่านก็อาจจะยังกลัวการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอย่างนี้อยู่ต้องมาคุยกันใหม่ตกผลึกกันใหม่เหมือนที่ท่านคุณนายสิริพรบอกอย่างเงี้ยค่ะก็คือททท
อืม อืม
<laughs> ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะท่าน
อ่า
ค่ะ
โอเค ก็มีไอเดียอะไรก็เสนอกันหน่อยก็ดีนะ
ได้ค่ะค่ะ
คือตรงนั้นน่ะเห็นด้วยว่า มันน่าจะทำเป็นลักษณะของศูนย์เรียนรู้ทางการเกษตร เพราะว่า
ใช่
มันมีต้นไม้อยู่เยอะ มีน้ำมีพื้นที่
ใช่ค่ะ
แต่มันขาดอยู่ก็คือการบริหารจัดการให้มันเป็นศูนย์เรียนรู้อะ
ถูกต้องค่ะท่าน
เราจะต้องทำยังไงถ้าหากเราสามารถสร้างให้มันเป็นศูนย์เรียนรู้ได้เนี่ย การที่จะ ให้คนเข้าไปเยี่ยมชมเนี่ยเราก็สามารถโฆษณาได้ ก็พาลูกหลานท่านมานะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาตรงนี้แล้วก็ท่านจะลูกหลานท่านจะได้เรียนรู้การ ทำอะไรล่ะตอนกิ่งไม้เหรอปลูกต้นไม้เหรอทำนาเหรออย่างเงี้ย แต่เราเองเนี่ยมันยังไม่มีคนจัดการให้มันเป็นระบบตรงนี้นะว่า
ใช่ค่ะ
ถ้ามันจัดการให้เป็นระบบได้เนี่ย พื้นที่ที่จะเป็นโฮมสเตย์มันก็มีอยู่ห้องที่เราเดินไปดูข้างหลังนะเห็นไหม นั่นแหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
นั้นปรับปรุงขึ้นมาหน่อย
ค่ะ เล็กคิดว่าคืออะไรมัน อะไรอะไรหลายๆอย่างคือมันพร้อมไหนจะเรื่องดินเรื่อง ถ้าเป็นระบบน้ำก็สูบขึ้นมาเหมือนผอว่าหรืออะไรเงี้ยมันจัดการได้คือมัน ไม่ต้องลงทุนเยอะเพียงแต่ว่าเรามาตกผลึกกันอีกทีว่าเราควรทำอะไรแค่นั้นเองคือตอนนี้เราคุยกันยังไม่ตกผลึกว่าจะเป็นไปในรูปแบบไหนแล้วมัน
อืม
จัดการได้จริงไหมใช่อยู่เราอาจจะพูดได้ว่าเราอยากทำแบบนี้แบบนี้ แต่พอถึงเวลาการจัดการหรือว่าเด็กๆในนั้นน่ะเขาพร้อมที่จะดูแลไหมใช่ค่ะ
อันนี้สำคัญ
เด็กๆเขาจะดูแล กันจริงๆไหมจะทั่วถึงไหมเพราะถึงเวลาเรียนเขาก็ต้องไปเรียนแล้วเขาต้องแบ่งหน้าที่มาทำตรงนี้สักหน่อยพอโควิดซาเขาก็ต้อง ไปโรงเรียนและเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นเหมือนทุกวันนี้และอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เรียนหนังสือออนไลน์ทีนี้การจัดการมันก็สำคัญเหมือนกันค่ะสมมติตกผลึกแล้วว่าทำอย่างเงี้ยทีนี้
อืม
ใครล่ะจะจัดการถ้าจะให้พี่ประโมททำอยู่คนเดียวแล้วไอ้นี่หนูก็คิดว่ามันเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
อืม
ค่ะท่าน
มันต้องเป็นคนที่รู้จริงแล้วก็
ค่ะ
สามารถทำได้จริง
ค่ะค่ะ
มันไม่ง่ายมันไม่ง่าย ก็ต้อง
ใช่ค่ะมันไม่ง่ายคือมัน
ตัด
คือสมมติถ้าเด็กเรา ลดลงจาก24คนเหลือน้อยเหลือน้อยกว่าเนี้ย เราก็จะไม่มีเด็กเข้าไปดูแลอาจจะเป็นรดน้ำต้นไม้ให้อาหารไก่หรือ
อืม
ให้อาหารปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยมันต้องจัดการให้เป็นระบบ หรือจะทำยังไง
อืม
หรือจะทำอะไรยังไงหรือจะเป็นรูปแบบอื่นตอนนี้ก็ยังคิดช่วยอยู่อะค่ะท่าน
อืม
คิดช่วยอยู่ค่ะ
อ่า ค่าใช้จ่ายที่ Boys Town เนี่ย ถ้าเด็ก30คนเนี่ย มันจะตกปีละประมาณคือเดือนละแสนน่ะ
ค่ะ
30คนนะตกประมาณเดือนละแสนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าหาสามารถ หาเงิน หารายได้ Boys Town หารายได้ วันละ 4,000 ก็จะเลี้ยงตัวเองได้
ใช่ค่ะ
ทีนี้วันละ 4,000 เนี่ยมันจะไปหาจากตรงไหน
อืมทุกวันนี้คือมีแต่รายมีทุกวันนี้มีแต่รายจ่าย
คือ บริจาคอย่างเดียว
รายรับคือไม่มีเลย
รายรับคือรับบริจาคอย่างเดียวกับขาย
ใช่
มะนาวมันก็ไม่ได้เท่าไหร่
ค่ะค่ะท่าน
คือ Boys Town นี่มันก่อตั้งมา32ปีเท่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยเดือดร้อนไง เพราะว่าสิ้นปีฝรั่งก็ส่งเงินมาสิ้นปีก็ฝรั่งก็ส่งเงินมาเขาก็เลย32ปีก็รับเงินแล้วก็จ่ายออกรับจ่ายออกแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มันก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไร
ค่ะ
นะตอนนี้นี่พอฝรั่งหยุดจ่ายเนี่ยมัน ก็ยุ่งแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งคิดกันแล้วพอตกผลึกแล้วต้องมานั่งคิดอีกว่าการจัดการ ให้มันเป็นรูปแบบแล้วยั่งยืนแล้วก็เป็นตลอดไปเนี่ยมันจะทำได้จริงไหมอีกอะค่ะ <chuckles>
ไอเดียท่านสิริธรนี่ แล้วแกก็เคยทำมานะแกมีความคิดว่า บริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็จะมี เขาเรียก CSR เนาะที่อยู่
ค่ะ
ในบริษัทเขาอ่ะ ก็คือเป็นการ ช่วยสังคมอ่ะงบช่วยสังคมแต่ละคนจะมี แกก็คิดว่าถ้าหาบริษัทได้สัก30บริษัทแล้วก็รับเด็กบริษัทละคนน่ะ บริษัทละคนนี่ปีหนึ่ง30,000นะ มันก็ไม่เยอะ ถ้าได้30บริษัทนะอุปการะเด็ก
อ๋อ หมายถึงว่าก็คือว่าให้แต่ละบริษัทก็คืออุปการะคนต่อคนไปเลยอย่างเงี้ยบริษัทหนึ่งก็คือว่าอุปการะไปเลยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เด็กหนึ่งคน เด็กหนึ่งคน อ่า ก็ปีหนึ่งก็ เด็กชาย A นะบริษัท C นะ อุปการะเด็กคนนี้1 ปีอย่างเงี้ยแต่แกความคิดแกก็คือจะไม่ให้ แค่1 ปี จะเอา5 ปีติดต่อกันจนกว่าเด็กเรียนจบ อันนี้ก็เป็นความคิดแกแต่แกมี power นะ อยู่กรุงเทพเขารู้จักบริษัทต่างๆเยอะบริษัทใหญ่ๆบังเอิญว่าช่วงนี้มันติดโควิดเนี่ยก็เลย แกก็เลยไม่สามารถติดต่อคนเหล่านั้นได้ ถ้าพูดถึงว่าบริษัทใหญ่ๆเนาะอย่าง CP อย่าง อะไรล่ะ DTAC พวกเนี้ยทรูพวกเนี้ย เงิน30,000กว่าต่อปีมันไม่มากหรอกสำหรับ CSR แล้วเขาสามารถเอาไปโฆษณาได้ไง เอาไปทำเป็นไอ้โฆษณาของเขาว่าเนี่ยเด็กคนเนี้ย เป็นลูกหลานของ DTAC ลูกหลานของ True อย่างเงี้ย ศึกษาอยู่ อะไรอะไรประมาณนี้อันนี้ไอเดียที่แกเคยคุยให้ฟังนะ มีความคิด
นี้ผมถาม
ครับ
เฮียนิดนึงเนาะ
ครับ
คือเนื่องจากว่าถ้าฟังจากที่ คุณสุรพลพูดเนี่ยมีเกริ่นถึงว่าตรงงานกิจกรรมของบอยทาวน์เนี่ย
ครับ
มันได้มีการตั้งเป็นมูลนิธิแล้ว
ใช่
ทีนี้ถ้างั้นตรงนั้นเนี่ยมันก็คงผมไม่แน่ใจว่าเขาก็มีองค์กรมีคนที่เป็นกรรมการ แล้วก็รันดำเนินงานมูลนิธิ แล้วตรงนั้นเนี่ยแต่ว่าพอมาเป็นถึงของเราโรตารี่เนี่ย เราก็น่าจะไม่ใช่เป็นเจ้าภาพเราอาจจะเป็นการไปร่วมนะ
ไม่ใช่
ไม่รู้ว่า
อันนี้คุณ
ตัวมูลนิธิของเขาเนี่ยเขามีคนมีอะไรยังไงแล้วเขา
ไม่ใช่
ทำอะไรยังไง
คุณบัวพงศ์มูลนิธินี่คือโรตารี่ทั้งหมดนี่แหละ ประกอบด้วย สมาชิกสโมสรโรตารี่4สโมสรในขอนแก่น ร่วมกันตั้ง คือมูลนิธิแต่ก่อนเนี่ยเขาตั้งมา ในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นของโรตารี่ขอนแก่น
ครับ
คือเขาตั้ง มานานแล้วล่ะ เพื่อรับเงินจากไอ้ต่างประเทศเนี่ยก็คือเป็นมูลนิธิก็คือโรตารี่นี่แหละ
อืม
นี่ทีนี้ตอนนี้เนี่ย พอขอนแก่นเขารับภาระไม่ไหวเนี่ยเขาก็ เชิญชวนพวกเราอ่ะอีก3สโมสรเข้าไปช่วย ทีนี้มูลนิธินี้ก็แค่ปรับคณะกรรมการขึ้นมาโดยเอาคนจากอีก3สโมสรเข้าไปร่วม มันก็คือของโรตารี่นี่แหละ
อืม
ก็ตอนนี้ประธาน คนแรกก็คือท่านสุรพลท่านเสียชีวิต นะ ตอนนี้เราก็ให้คุณวิมล อดีตผู้ว่าการภาคที่เพิ่งผ่านพ้นเนี่ยของสโมสรมิตรภาพ
ครับ
เลื่อนจากรองประธานขึ้นมาเป็นแทน และส่วนกรรมการก็จะมี สมาชิกโรตารี่ทั้งหมดเลยครับไม่มีคนอื่น จากสโมสร4สโมสรในขอนแก่น
อืม
แล้วก็นายกสโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยก็จะเป็น แต่ละปีอะนะก็จะ สามารถเข้าไป เป็น ให้คำแนะนำหรือไปช่วย งานของ ไปช่วยออกไอเดียก็ได้ของบอยซาว อย่างปีที่แล้วท่านอดิเรกก็เข้าไปนะปีนี้ก็คุณโตปีหน้าคุณบุรพงศ์ก็ต้องเข้าไป ก็
คือครับก็พอจะนึกออกว่าถ้า หมายถึงว่า ทีมงานหรือว่าการตั้งมูลนิธิตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นคนของโรตารี่ทั้งหมดเนี่ยสี่โรตารี่เข้าไป
ใช่
แต่ว่าผมมองว่าเวลาพูดถึงมูลนิธิมันก็เป็นนิติบุคคล
ใช่ ครับ
ถ้าจดกับทางจังหวัดนะครับก็เป็นนิติบุคคลที่มีพรบมูลนิธิและสมาคมรองรับอยู่ ผมก็ไม่รู้ว่าทีมงานอาจจะ
ใช่
เป็นอีกกลุ่มหนึ่งหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนี่แหละฮะกลุ่มโรตารี่ทั้งหมด
แต่ว่ามันก็มีรูปแบบขององค์กรมีประธานมีอะไรต่างๆทีมหนึ่ง
มี